ช่างรู้คู่บ้านมาแล้วครับ
ช่างรู้คู่บ้านสวัสดีครับวันนี้เรามาดูการทำงานวันนี้มาดูหน้างานของพี่โหน่งนะครับคุยแบบโหน่งถกก่อนสร้างบ้านหลังนี้นะครับกำลังก่อสร้างโดยใช้ อิฐมวลเบานะครับทั้งหมดนี้ใช้อิฐมวลเบาของ QCON แล้วก็พี่โหน่งบอกว่าน่าจะเป็นอิฐมวลเบาหนาสิบเซนนะครับในการก่อนี่ตอนนี้ผนังส่วนนี้นะครับนี่ก่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ สิ่งที่เขาเตรียมไว้ก็คือการใช้นี่ครับการทำปุ่มปุ่มนี้นะครับก็คือการที่ทำความหนาไว้ว่าผนังเนี่ยนะครับถ้าฉาบแล้วเนี่ยจะหนาเซนเซนครึ่งเพราะการทำปุ่มเนี่ยมันจะได้ความสม่ำเสมอของ ปูนฉาบนะครับทีนี้การฉาบปูนเนี่ยครับปกติเราใช้ฉาบแต่ที่นี่ใช้เครื่องพ่นนะครับนี่ครับทีมคุยแบบโหน่งถกก่อนสร้างกำลังพ่นปูนนะครับพ่นปูนฉาบนะครับนี่คือผนังที่เขาก่อเสร็จเรียบร้อยแล้วสังเกตไหมครับว่าถ้าการก่อผนังที่ถูกต้องนั้นปูนก่อที่ออกมานะครับ มันจะน้อยมากเลยนะครับเห็นไหมครับปูนก่อที่ออกมาตามรอยต่อเนี่ยจะไม่ค่อยมีอันนี้คือถ้าใช้เพียงสำหรับปูนก่ออิฐมวลเบานะครับ การก่ออิฐมวลเบานั้นจะใช้ปูนแบบบางๆนะครับซึ่งมันจะไม่ค่อยล้นออกมาก่อจะเป็นการก่อสลับแล้วการยึดทุกสองก้อนก็จะมีการยึดด้วยเหล็กเอ่อ metal strap อยู่ระหว่างนี้นะครับนี่คือการยึดมันทุกสองก้อนนะครับขึ้นมาก็จะยึดแล้วก็การจับปุ่มนี้คือการเตรียมที่จะพ่นนะครับ เอ่อในส่วนของเสาเอ็นหรือคานเอ็นถ้าเกิดถ้ามีนะครับอันนี้นี่ส่วนนี้นะครับที่เป็นเสาเอ็นหรือคานเอ็นตามขอบวงกบเนี่ยก็จะมีการติดลวดกรงไก่ไว้เพื่อเป็นการเสริมกันร้าวนะครับ ใต้อิฐมวลเบาที่ชนคานนะครับก็จะมีเว้นช่องแล้วก็ใส่ปูนไว้นะครับส่วนตอนนี้กำลังพ่นนะครับนี่คือกำลังพ่น ในส่วนของปูนฉาบนะครับ กำลังพ่นปูนฉาบนะครับนี่คือส่วนหนึ่งของทีมงาน คุยแบบโหน่งถกก่อนสร้างนะครับที่ทำอยู่ที่นี่ท่านที่ติดตามนะครับนี่ครับอีกด้านหนึ่งนะครับด้านนู้นเขาพ่นไปนะครับส่วนด้านนี้ก็เริ่มปาดนะครับพอพ่นไปเสร็จเรียบร้อยนะครับก็จะปาดซึ่งเนื่องจากว่ามันมีปุ่มอยู่นะครับปุ่มแบบนี้ก็คือจุดที่เวลาเขาปาดแล้วก็สามารถใช้สามเหลี่ยมปาดให้สม่ำเสมอนะครับตอนนี้ทีมปาดก็จะปาดตามนะครับอันนี้คือการทำงานส่วนปูนที่ใช้นะครับอันนี้ใช้เสือมอต้านะครับเอ่อเป็นเสือมอต้า ปูนสำเร็จรูปนะครับสำหรับฉาบอิฐมวลเบาโดยเฉพาะนะครับและนี่ก็ใช้เครื่องผสมนะครับเสียงอาจจะดังนะครับเราอยู่กันที่หน้างาน นี่ครับเครื่องผสมผสมเสร็จก็จะนำมาใส่ ตัวเครื่องพ่นนะครับนี่คือในส่วนของเครื่องพ่นนะครับแล้วก็อันนี้จริงๆพี่ตั้มเนี่ยเขาเป็นผู้ควบคุมดูแลการก่อสร้างนะครับแต่ว่า ยามที่รอนะครับแกก็ ช่วยปั่นช่วยแต่งผิวนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของทีมงานพี่โหน่งนะครับ ทีมงานพี่โหน่งคุยแบบโหน่งถกก่อนสร้างนะครับแล้วก็ ไม่ได้ฟังแต่เสียงนะครับผมก็อยู่ที่นี่เสียงอาจจะดังเพราะเรากันที่หน้างานนะครับแต่ท่านจะเห็นนี่คือส่วนหนึ่งของการทำงานนะครับของทีมงานนะครับทีมงานคุยแบบโหน่งถกก่อนสร้างนะครับก็วันนี้นะครับแวะเข้ามาก็มาดูผลงานนะครับก็เป็นการทำงานนะครับเพราะทีมงานหรือ พี่โหน่งเนี่ยนะครับเขาตั้งแต่ออกแบบพร้อมก่อสร้างครบวงจรแล้วก็มาตรฐานการก่อสร้างนะครับมาตรฐานในการทำงานนั้นเขาเรียกว่ามาตรฐานต้องมาก่อนนะครับและนี่คือส่วนหนึ่งของการทำงานที่หน้างานนะครับที่เราอยู่ที่นี่นะครับเสียงผมอาจจะต้องแข่งกับ เสียงเครื่องเครื่องจักรนะครับก็ไม่ว่ากันนะครับเพราะว่าในการทำงานนั้นถ้าเราถ่ายคลิป เพื่อให้เห็นการทำงานตรงๆนะครับเราก็จะเห็นกันแบบนี้นะครับนี่คือส่วนหนึ่งของการพ่นนะครับก็วันนี้พอหอมปากหอมคอกับการ ทำงานแล้วก็ผลงานของทีมงานคุยแบบโหน่งถกก่อนสร้างสร้างบ้าน นะครับเริ่มที่การออกแบบพร้อมการก่อสร้างมาด้วยความรับผิดชอบส่งมอบได้ทุกหลังแน่นอนนะครับใครสนใจก็ติดต่อได้นะครับที่พี่โหน่งคุยแบบโหน่งถกก่อนสร้างเข้าไปดูในเพจของพี่โหน่งถกก่อนสร้างได้นะครับหรือติดตามทาง YouTube ช่องช่างรู้คู่บ้านครับ
ช่างรู้คู่บ้านมาแล้วครับ หากบ้านคุณมีปัญหา อยากจะหาทางแก้ไข